สวัสดีค่ะ พี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อมุกนะคะ หรือว่าชื่อจริงชื่อกมลวรรณสังทองค่ะ
พี่ทำงานที่ไหนเกี่ยวกับอะไรคะ
ตอนนี้นะคะพี่ทำงานอยู่บริษัทศรีสวัสดิ์ค่ะ หรือที่เรียกกันสั้นๆก็คือศรีสวัสดิ์เงินกู้ ตำแหน่งของพี่ตอนนี้ก็คือจะเป็นเจ้าหน้าที่การเงินค่ะ
พี่คิดว่าประสบการณ์ในการเรียนมีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
ส่วนประสบการณ์การเรียนที่พี่ประทับใจมากที่สุดในการเรียนพัฒนาธุรกิจนะคะ ก็คือการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มค่ะ เพราะว่าในการทำงานในชีวิตจริงเนี่ยเราจะต้องทำงานร่วมกับคนอื่นมากมาย ซึ่งสาขาเนี้ยทำสอนให้เราเนี่ยร่วมกันทำงานเป็นกลุ่ม ซึ่งแทบจะทุกวิชานะคะ จะเน้นการทำงานเป็นกลุ่มมากกว่าทำงานเดี่ยวค่ะ เพราะนั่นจะทำให้เราเนี่ยสามารถ ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆในการทำงานหรือว่ารับมือกับการทำงานเป็นทีมได้ในอนาคตนะคะ เมื่อเราจะต้องไปร่วมงานกับคนอื่นๆค่ะ
ในขณะที่เรียนพี่ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ในส่วนของกิจกรรมนะคะที่พี่ทำในตอนเรียนเนี่ยส่วนใหญ่พี่จะเข้าร่วมเป็นกิจกรรมของสาขาซะส่วนใหญ่ค่ะ ก็คือในส่วนของการช่วยกันคุมน้องในการซ้อมบูมหรือว่าการทำพานไหว้ครูหรือว่าจะเป็นกิจกรรมอื่นๆต่างๆค่ะที่สาขาจัดเนี่ยพี่ก็จะเข้าร่วม ในงานส่วนนี้เป็นหลักนะคะ แต่ว่าในส่วนของกิจกรรมต่างๆของทางมหาลัยเนี่ยพี่จะไม่ได้เข้าร่วมมากอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นในสาขา
ขณะที่เรียนมหาวิทยาลัยสิ่งที่พี่ประทับใจคืออะไรคะ
สิ่งที่พี่ประทับใจใน มากนะคะในตอนที่เรียนอยู่ที่มอ.สุราษฎร์เนี่ย พี่จะประทับใจในส่วนของเพื่อนๆรุ่นพี่แล้วก็อาจารย์ภายในสาขาค่ะ ซึ่งแต่ละคนนะคะก็คือจะมีทั้งให้คำปรึกษา แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่อาจารย์หรือว่ารุ่นน้องต่างๆนะคะ ซึ่งสาขาของเราเนี่ยจะอยู่กันแบบครอบครัวค่ะทำให้เราสนิทกันง่ายมากเลยค่ะ
พี่ชอบวิชาอะไรคะ แล้วสามารถนำมาปรับใช้ในการทำงานได้อย่างไรบ้างคะ
ส่วนวิชาที่ชอบมากที่สุดในตอนเรียนนะคะ ก็คือจะเป็นวิชาการตลาดค่ะ เพราะว่าเป็นวิชาที่เราจะผสมผสานวิชาต่างๆ ที่เราเคยเรียนมานะคะ เพื่อนำมาใช้ในการประกอบธุรกิจ หรือว่าทำงานนะคะ และนั่นก็ทำให้พี่นำความรู้เหล่านั้นมาใช้ในงานของพี่ในปัจจุบันได้ค่ะ เพราะว่า งานของพี่นะคะจะต้อง มีการทำการตลาดแล้วก็ชักชวนลูกค้าต่างๆนะคะ ซึ่งวิชาการตลาดที่พี่เรียนมาเนี่ยมันทำให้พี่นำมาใช้ประโยชน์ในงานของพี่ได้มากๆเลยค่ะ
อยากให้พี่เชิญชวนน้องๆมาเรียนหลักสูตรนี้หน่อยค่ะ
ในส่วนของการเชิญชวนน้องๆเข้ามาเรียนในหลักสูตรพัฒนาธุรกิจนี้นะคะ พี่อยากจะบอกว่าถ้าน้องๆคนไหนสนใจที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือว่าอยากที่จะทำงานได้ในหลายๆด้านเนี่ยสาขาพัฒนาธุรกิจสามารถตอบโจทย์น้องๆได้ดีเลยค่ะ เพราะว่าสาขาของเรานะคะ จะเรียนครอบคลุมในเรื่องของการบริหารแทบจะทุกอย่างค่ะ และจะเน้นในการเรียนเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากันนะคะ ซึ่งมันจะเหมาะกับน้องๆมาก ถ้าหากว่าน้องๆอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง น้องๆสามารถรู้ในขั้นตอนต่างๆ และทำให้น้องๆเนี่ยมีกิจการเป็นของตัวเอง และสามารถบริหารงานได้เองตั้งแต่เริ่มเรียนจบนะคะ หรือถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยจะไปทำงานในสายงานไหนก็ตามเนี่ยน้องๆก็สามารถไปทำได้ค่ะ เพราะว่าน้องมีความรู้ในเกือบทุกสาขาวิชานะคะ ในส่วนของงานบริหารนี้ค่ะ อยากให้น้องๆมาเรียนกันเยอะๆนะคะ